ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี ร้านน้องฟ้าเซอร์วิส แฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการ ธุรกิจไปรษณีย์ครบวงจร ลงทุนน้อย เรียนรู้ง่าย มีลูกค้าแน่นอน ทำเองในครอบครัว เรายินดีให้คำแนะนำ สอนงานทุกขั้นตอน ลงทุนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจธุรกิจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ สอง เจ็ด แปด แปด เริ่มต้นอย่างไรเมื่อมีคนขอซื้อแฟรนไชส์สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจร้านค้าหลายๆคนน่าจะเคยเจอกับกรณีที่สินค้าของตัวเองได้รับความนิยมจากผู้บริโภค จึงมีลูกค้าที่มาซื้อสินค้าแล้วรู้สึกติดใจ อยากจะทำธุรกิจหรือเปิดร้านกันแบบนี้บ้าง แต่ก็ไม่อยากจะสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ เพราะกลัวเสียเวลาในการสร้างแบรนด์หรือเสียเวลาในการลองผิดลองถูกจึงมาขอซื้อแฟรนไชส์และเมื่อมีคนมาติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์ของคุณไปเปิดร้าน ใจหนึ่งของคุณก็อยากจะขาย แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากขาย เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร โดยปัญหานี้เรามีทางออก เพราะวันนี้ thaifranchisecenter ดอท คอม มีวิธีการเริ่มต้นธุรกิจแฟรนไชส์ง่ายๆมาฝากกัน สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะขายแฟรนไชส์แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ต้องทำอย่างไรมาศึกษาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง หาความรู้เรื่องของระบบแฟรนไชส์สำหรับการเริ่มต้นธุรกิจแฟรนไชส์นั้น ก่อนอื่นคุณจะต้องมีความรู้เรื่องของแฟรนไชส์ว่าเขาทำกันอย่างไร แฟรนไชส์ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง และต้องสร้างทีมงานที่พร้อมสนับสนุน มีความเข้าใจระบบงานแฟรนไชส์ที่ดีพอ และเมื่อคุณมีความรู้เรื่องของระบบแฟรนไชส์ที่ดีพอแล้ว คุณก็จะตัดสินใจได้ว่าทำไมธุรกิจต้องขายแฟรนไชส์ เพราะระบบแฟรนไชส์นั้นมีข้อดีข้อเสียอีกทั้งคุณยังต้องมีเงินทุนที่มากพอ ทั้งการสร้างแบรนด์ การขยายสาขาต้นแบบ ซึ่งเงินทุนจะใช้เป็นตัวผลักดันให้ธุรกิจของคุณนั้นขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เพราะระบบธุรกิจแฟรนไชส์จำเป็นต้องมีการประชาสัมพันธ์ และทำการตลาดให้ธุรกิจของคุณมีชื่อเสียง จนเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ก่อนที่จะขายสิทธิ์ให้กับคนอื่น ดังนั้นคุณควรจะรู้เรื่องของแฟรนไชส์ก่อนที่จะขายแฟรนไชส์ สอง วางแนวทางธุรกิจให้โดนใจลูกค้าสำหรับธุรกิจระบบแฟรนไชส์ถ้าธุรกิจของคุณยังไม่ใช่คำตอบของลูกค้า ก็ยังเริ่มต้นธุรกิจแฟรนไชส์ไม่ได้ เพราะธุรกิจที่จะทำแฟรนไชส์ได้จะต้องมีความโดดเด่นเพียงพอที่จะดึงลูกค้าเข้ามาในร้านได้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามการสร้างแนวทางธุรกิจให้โดดเด่น จึงเป็นเรื่องสำคัญของทางการทำแฟรนไชส์ถ้าวางแนวทางผิดก็จะผิดตั้งแต่แรก ดังนั้นการเริ่มต้นแฟรนไชส์จึงต้องคิดและวางแนวทางให้ถูกเสียตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าผิดก็ต้องค่อยๆ ปรับเปลี่ยนใหม่จนโดนใจลูกค้า ซึ่งคุณอาจจะใช้วิธีการประเมินความพร้อมของธุรกิจของคุณควบคู่ไปด้วย ก่อนที่จะขายแฟรนไชส์ถ้าไม่ผ่านก็ทำแฟรนไชส์ไม่ได้ แม้ว่าสินค้าและบริการจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ก็ตาม สาม การสร้างร้านต้นแบบแฟรนไชส์ เมื่อคุณคิดดีแล้วว่าจะขายแฟรนไชส์ธุรกิจโดนใจลูกค้าแล้ว สิ่งที่จะพิสูจน์ต่อไปว่าธุรกิจของคุณจะขายแฟรนไชส์ได้หรือไม่ นั่นก็คือการสร้างร้านต้นแบบ หรือ Pilot Operation ให้เกิดขึ้นอย่างชัดเจนก่อน เพราะการสร้างร้านต้นแบบจะเป็นเครื่องมือทดลองว่าธุรกิจของคุณนั้นผ่านหรือไม่ ร้านต้นแบบจะสะท้อนได้ถึงปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี รู้ถึงยอดขาย กลุ่มลูกค้าที่จะเข้าใช้บริการ และถ้าร้านต้นแบบที่คุณสร้างขึ้นมานั้นประสบความสำเร็จ ก็จะช่วยให้เกิดแนวทางการทำงานที่ชัดเจนขึ้น เพราะจะเห็นภาวะของธุรกิจด้านกำไรขาดทุนชัดเจนมาก ทำให้เห็นข้อดีข้อเสียของระบบงาน รวมไปถึงการปรับธุรกิจให้เป็นไปตามตลาด ยิ่งถ้ามีการสร้างได้หลายสาขา คุณก็จะได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน จากเงื่อนไขของทำเลที่ตั้ง สภาพลูกค้าที่แตกต่างกัน สี่ สร้างโปรแกรมแฟรนไชส์ เมื่อธุรกิจคุณที่สร้างขึ้นเป็นต้นแบบที่ชัดเจน พร้อมที่จะขายแฟรนไชส์แล้ว มีตลาดรองรับอย่างแน่นอน ขั้นตอนต่อไปก็คือการสร้างโปรแกรมแฟรนไชส์ ซึ่งเป็นการพัฒนารูปแบบแฟรนไชส์ที่จะนำเสนอให้อย่างถูกต้อง เพื่อที่จะทำแฟรนไชส์ซีลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมากที่สุด และยังทำให้คุณสามารถควบคุมมาตรฐานทางด้านสินค้าและบริการได้อีกด้วยสำหรับโปรแกรมแฟรนไชส์ประกอบไปด้วยแพ็กเกจให้การสนับสนุนด้านบริการ คู่มือแฟรนไชส์ การฝึกอบรม การตลาดและโฆษณา วิธีการควบคุมและข้อปฏิบัติให้กับแฟรนไชส์ซีทำตามกฎ ระบบบัญชีการเงิน ซึ่งคุณนั้นจะต้องจัดเตรียมไว้ทั้งก่อนและหลังเปิดการขายแฟรนไชส์ ถือได้ว่าเป็นแพ็กเกจที่แฟรนไชส์ซีจะได้รับจากคุณ และเมื่อซื้อแฟรนไชส์จากคุณไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยกำหนดไว้เป็นหลักฐานชัดเจน ถ่ายทอดจากร้านหนึ่งไปสู่อีกร้านหนึ่งได้ ถือได้ว่าเป็นคัมภีร์ที่ใช้ถ่ายทอดได้ไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามธุรกิจแฟรนไชส์ของคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้น สิ่งหนึ่งที่จะต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่าคุณต้องมีการวางแผนด้านการตลาด ที่จะสนับสนุนการยอมรับในตราสินค้าได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงการสร้างแบรนด์แฟรนไชส์ของคุณให้เป็นที่ต้องการและยอมรับของตลาดในวงกว้าง สร้างฐานลูกค้าให้เป็นผู้บริโภครองรับการขยายสาขาของธุรกิจที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ห้า กำหนดค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ก่อนที่จะตัดสินใจคิดค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์และค่าธรรมเนียมต่างๆ จะต้องตรวจสอบถึงค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างรอบคอบ และความเป็นไปได้ว่าค่าใช้จ่ายที่จะจัดเก็บ หากแฟรนไชส์ซีอยู่ต่างประเทศ ก็จะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ที่แตกต่างจากในประเทศ การคิดค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆมาประกอบด้วย เช่น ค่าใช้จ่ายในการสำรวจ การอบรมทีมงาน ในการจัดอบรมอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ระหว่างการฝึก และค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าสอนของทีมงาน ทั้งภายนอกภายในที่ต้องจัดขึ้น อีกทั้งหากเป็นการฝึกงานในสถานที่จริง ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็น เช่น ค่าดำเนินการสามารถคิดเป็นต่ออาทิตย์นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายที่แฟรนไชส์ต้องใช้อีกเรื่องก็คือการเตรียมเปิดสาขา ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายของทีมงานอย่างน้อยก่อนวันเปิด สอง วัน อาทิค่าเครื่องบิน ค่าวิทยากร ค่าโรงแรม ค่าอาหาร ค่าเช่ารถ ค่าแรงงานพิเศษ เป็นต้น หก สร้างเอกสารสัญญาแฟรนไชส์สัญญาแฟรนไชส์แม้จะเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนจะขายแฟรนไชส์เพราะต้องผ่านการเตรียมระบบงานและมีคู่มือการทำธุรกิจก่อน แต่ความสำคัญของสัญญาแฟรนไชส์ก็คือเครื่องมือผูกความสัมพันธ์ระหว่างแฟรนไชส์ซอร์และแฟรนไชส์ซีที่ดีต่อกัน สัญญาที่ทำร่วมกันผู้สร้างแฟรนไชส์ควรมีการออกแบบสัญญาที่ดี มีความยุติธรรมและก่อประโยชน์ในการสร้างอนาคตทางธุรกิจร่วมกันของทั้งสองฝ่าย คุณควรจะให้นักกฎหมายหรือทนายทำให้หรือหาบริษัทที่ปรึกษามาให้คำแนะนำในส่วนนี้ เจ็ด สร้างระบบคัดเลือกแฟรนไชส์ซีสำหรับการขยายธุรกิจแบบแฟรนไชส์จำเป็นจะต้องมีการสร้างกระบวนการคัดเลือกแฟรนไชส์ซีที่เข้มแข็ง เป็นการคัดกรองผู้ที่มีความเหมาะสมช่วยคุณขยายงานได้จริง หากเรื่องไม่ดี แบรนด์ของคุณก็จะถูกทำลายให้เสียหาย หรือลดความน่าเชื่อถือได้ การเป็นคู่ค้าระหว่างแฟรนไชส์ซอร์และแฟรนไชส์ซีที่ไม่ประสบความสำเร็จ ย่อมนำมาซึ่งภาพลักษณ์ที่ไม่น่าเชื่อถือแก่นักลงทุน และเมื่อคัดเลือกแฟรนไชส์ได้แล้ว แฟรนไชส์ซอร์จำเป็นจะต้องมีระบบการอบรม และวิธีการทำให้นักลงทุนเป็นนักธุรกิจตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ และสุดท้ายก็คือเรื่องของการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง และจริงจังให้แก่องค์กรแฟรนไชส์ที่แท้จริง และทั้งหมดก็เป็นวิธีการเริ่มต้นธุรกิจแฟรนไชส์แบบง่ายๆ หากคุณคิดจะขายแฟรนไชส์แม้จะมีความซับซ้อนอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณมีความรู้มีความเข้าใจในระบบแฟรนไชส์ที่ดีพอ การคิดทำแฟรนไชส์และการเริ่มต้นของคุณก็จะนำพาธุรกิจของคุณนั้นไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ